Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะฟานอยู่กันที่หน้าเกม Back to the 70 นะคะ อะไรย้อนหลังไป 70 อะไรสักอย่างคุณผู้ชมก็ของค่าย WAZDAN อะไรไม่รู้ลองเล่นครั้งแรกนะคะคุณผู้ชมวันนี้ฟานมีทุนเข้ามา 9,994 บาทนะจ๊ะตอนนี้เราก็อัดคลิปกันอยู่ที่ระเบียงนะคะ เดี๋ยวอันนี้เกมนี้มันไม่มีซื้อเนาะไม่มีซื้อนะคะก็เดี๋ยวปั่นเองไปก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวขอดูตารางการจ่ายก่อนนะคะกรอบฟ้าจ่ายแพงสุดรองลงมาก็เป็นผู้หญิง ลูก disco ball คือ scatter นะคุณผู้ชมเข้า3ตัวได้เข้า free game ประมาณนี้ไม่รู้อะไรเหมือนกันลองดูไปพร้อมๆกันนะคะฟานไม่เคยเล่นนะ แล้ว bet ก็โอ้โหมีแต่แพงๆด้วย ดีนะวันนี้ทุนเข้ามาเยอะคุณผู้ชม ทุนมา 9,000 ก็ตีซะ10,000นะคะขอกำไรเท่าตัวแล้วกันจริงๆขอ 5,000 ก็ได้ <laughs> อย่าเอาเยอะ นะ ได้สัก 15,000 ฟานเลิกดีกว่าเอาแค่นี้ดีกว่าคุณผู้ชมเพราะว่าไม่รู้จักค่ายอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมเล่นไปงั้นแหละนะคะขอลองเล่นดูก่อน ก็คลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินสนุกสนานเท่านั้นนะคะไม่แนะนำให้ทำตามเด้อสำหรับคุณผู้ชมที่เล่นอยู่แล้วนะคะดูว่าเป็นแนวทางได้นะถ้ามันแตกมันดีมันจ่ายคุณผู้ชมจะมาตำมาย้ำกันฟันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะแต่ถ้าไม่แตกไม่จ่ายต้องใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะคะเพราะว่าฟันไม่เคยบังคับให้ใครมาเล่นตามนะคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกนะคะแค่มารีวิวเกมมาเล่นเกมนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้เล่นนะคะก็ไม่ต้องมาดราม่าใส่เนาะ ตามนั้นอ้าวกลายเป็น อ๋อมันเข้าตัวแพงคุณผู้ชมแล้วยังไงต่อวะ เดี๋ยวขอลองมันต้องปั่นเองนะคะเกมนี้ไม่มีให้ซื้อนะ ดูก่อนดูก่อนดูก่อน คือบอกได้เลยว่าเป็นค่ายคือมันฟันก็เห็นมานานแล้วนะค่ายนะเห็นมาสักพักนึงแล้วแต่ก็ ไม่เคยได้เข้ามาในช่วงนี้เบื่อเบื่อนะคะเบื่อ PG กับ PP คุณผู้ชมก็ลองย้ายมาเล่นอะไรที่มันแปลกๆดูบ้างนะคะ แต่เช่นเคยนะวันนี้ฟานก็อยู่กันกับ22 Win และ Fanel Channel เหมือนเดิมนะจ๊ะตอนนี้อัดคลิปอยู่ระเบียงมันก็จะมีเสียง รบกวนภายนอกแทรกเข้ามาบ้างอะไรบ้างคุณผู้ชม เอ้ยได้อยู่โอเค มันจ่ายเท่าไหร่วะมองไม่เห็นนั่นเดี๋ยวนะ ยังงงๆอยู่คุณผู้ชมยังงงอยู่จริงๆนะ เพราะว่าไม่เคยเล่นเลยจริงๆเกมนี้คือถือว่าเป็นครั้งแรกที่ฟานได้เข้ามาเล่นนะคะ ยังไงยังไงยังไงจ๊ะยังไง อีกลูกเดียว อยากเห็นฟรีเกมเหมือนกันว่ามันคือยังไงนะคะ ไม่ได้ได้2ลูกไม่พอนะต้อง3ลูกคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ยังไม่ไปไหนนะคุณผู้ชมยังวนเวียนดึงขึ้นดึงลงอยู่แถวทุนๆนี่นะคะ <laughs> จะรอดหรือจะร่วงเดี๋ยวก็รู้กัน Big win เฉยคืออะไรวะจ่าย big win super win โอ้ super win 5,600คุณผู้ชม โอ้ยเกือบเลิกได้เลยอ่ะ ขาดอีก31 บาทอะไรก่อน โอ้ยใจคอมันเนาะก็จะดึง อ่ะขอไปที่200แล้วกันนะคะ สัก30รอบเหมือนกัน อ้าวรอบเข้ารอบนี้กด2ทีได้เข้าฟรีเกมเลย ขอดูหน่อยขอชมหน่อยขอชมหน่อย ยังไงยังไงได้แก้วคืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร โอ้สวย 1,000 อีก 7-6 รอบอ่ะ5โอ้ยได้แค่นี้เหรอ เอ้า โหไม่กะไป เฮ้ยคุณผู้ชมมันเกมอะไรวะ 24,000 ไอ้ 22,450 เลิกเลยนะคะไม่อยู่ต่อแล้วคุณผู้ชมพอปฏิเสธปฏิเสธปฏิเสธ 36,500 ฟันมีทุนเข้ามา 10,000 กำไรอยู่ตอนนี้ 26,500 เกินแล้วยังงงอยู่คุณผู้ชมว่ามันคืออะไร มันคืออะไร ก็จบเกมดีกว่าคุณผู้ชมนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้เกมนี้ฟันฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Fanel Channel ด้วยนะคะ โอเคจบที่ 36,000 คุณผู้ชมกำไร 26,000 พอเลยจบขอจบแค่นี้จริงๆนะคะสำหรับวันนี้ฟันขอจบการรีวิวแค่นี้นะคะพบกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ